นู่นถ้าแถวยานู่น อ่ะ เดินถึง
อันไง อัน ใช่เปล่า
เมื่อกี้เรามาทางนี้เปล่าวะ
รถอยู่นู่นหมดเลยสามคัน สามคันอยู่นั่น ค่อยเดิน โอ้ย ประชาชน ครับข้าง
อ่ะแล้วออก พอแล้วมั้ง โคลนเปล่าแฉะเปล่า โอ้ย
ตกเนี่ย
<laughs>
รถเสด็จ
เอ้ยอะไรจะปานนี้วะ
ตอนนี้นอกจากพิธาก็ไรอันนี่แหละ
เออใช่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 
ละ พิธา
นอกจากพิธาก็ไรอันนี่แหละ
ใช่ ได้ได้ได้
ทุกวันเนี่ยหนูมาดูใครอะดูกับพิธากับไรอันสองคน
ละละ number one number one
number one number one
ไปที่ไหน
เห็นอยู่ว่าไม่ได้อยู่จ้าพาร์ทแล้วไม่มา
อ่ะ น้องน้องจะกลับถึงบ้านกี่โมงกี่ยาม
เดินกันเป็นแถวเป็นแนวอย่างเงี้ย
จ้ะ
รถเดี๋ยวตูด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 รถ
เดี๋ยวรถเขาบุบ
อันล้อหล่อนะเดี๋ยวนี้หล่อจังเลย
โอ้แต่ที่ตรงเนี้ย รอไม่เสร็จ
จบไม่สิ้น
เออหล่อไม่เหมือนคนอื่นเลย
อ้าวรถรถจอดไหนอะหน่อย ยังไม่ยังไม่ไปถึงไหน
หล่อวันหล่อคืนเลยว่ะ
รอจริงฝนลงแล้วเนี่ยฝนลงแล้ว
รถลาเหยียบเอา เอายังไม่หยุด
ยังไม่หยุด อะไรอายัด
ยางไม่อยากไอ้ตัวเล็กไปไหนอ่ะ เอากอแก้วมานี่ ตัวเล็กจะจับจับ ไปแล้วรถไปแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยยายยายยายระวังยายระวังยาย
ไปมา
นี่เปล่าใช่เปล่า ใช่รถเราป่ะ นี่มานี่ฮายัด
นู่นข้างหน้านู่น พอแล้วป่ะ